คนที่น่าสงสารนะครับนี่คือขวัญเมือง
ชา นี่
ไม่มีคู่
แผ่นดินตรงหน้า นั่นคือเป็นบรรดาคามของพี่แต่พี่อยากให้เจ้านั้น ดูสิงสาราสัตว์ ในป่าซะก่อน พอจะ
เป็นเวลาเดียวกับที่หมาป่า
ที่
ผ่านมาทางด้านนี้
รีบออกเดินทางแล้วเดียวเพื่อน
พระราชธิดาเพชรลา
ให้พี่ดาได้ดูซะก่อน เห็นไหม
หันไปเห็นม้า
เจ้าพี่ไหมคะ
นะ
ม้าป่าไหมคะเจ้าพี่สวยจังเลยเพคะผมฉันอยากได้
ถ้าหากว่าพระน้องนางอยากได้เอาอย่างนี้ ไปถึงที่เมืองของพี่ประจันตคามซะก่อนนะ มาที่นั่นเขาฝึกเอาไว้แล้ว พอไปถึงเราสามารถเริ่มขับขี่ได้ นะจ๊ะ
ทำไมล่ะเพคะแต่ผมฉันอยากได้ม้าป่าตัวนั้นนะเพคะเจ้าพี่
เพชรดาไอ้ม้าพวกนี้มันต้องเสียเวลาฝึกอีกตั้งนานพี่ว่าในเมืองของพี่มีสวยกว่านี้อีกเยอะนะจ๊ะนะ
ขวัญชัย ในเมื่อเพชรลาเขาอยากได้ม้าเพื่อนก็ไปจับให้เพชรลาเขาสิ
ก็ในเมืองของเรายังมีสวยตั้งมากมาย
แต่ว่าตัวนี้ถูกใจเพชรลาเอางี้แล้วกันถ้าหากว่าเพื่อนไม่ไปจับนะเพชรลาเดี๋ยวพี่ไปจับให้
ช้าก่อน
ไหนอ่ะ
แต่แค่ม้าป่าแค่ตัวเดียว เราขวัญชัยก็จับเองได้ ท่านไม่ต้อง เพชรรา
เพคะ
ถ้าเจ้าอยากได้ เดี๋ยวพี่จะทำให้เอง
เจ้าพี่พูดจริงๆนะ
โอ้
คะ
ที่แท้ก็หึงเรานี่เอง